Dmaxตอนเดียวปี05 51นะครับ เครื่อง2500คอมมอนเรลนะครับ ตัวนี้ มีเบาะขาดตรงนี้นะครับ แถบคนนั่ง ขายตามสภาพนะครับคันนี้ รถบ้านแท้ๆมีสีร่อนตรงนี้นิด มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ยางแชสซีใช้ได้นะครับ ดอกยางยังเยอะอยู่ แชสซีนะครับ ไม่ผุไม่ดามนะครับ ตรงนั้นไม่ได้ล้างนะใต้ท้องไม่ได้ล้างนะครับ ตัวรถล้างแค่น้ำแฟบกับลงแว็กยางอย่างเดียว ไมล์คันนี้อยู่ที่200,000นะ เห็นไหม 290,000นะครับ มาดูห้องเครื่อง ขายตามสภาพนะครับ ราคามันไม่ได้แพงมาก รถบ้านนะครับ ต้องไปเก็บอีกนิดหน่อย คานหน้าเดิมนะครับ อุปกรณ์ข้างเครื่องอยู่ครบนะครับ หัวหมุดเพจเดิมนะครับ หัวเล็ก หัวดำนะครับ สีดำ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงเดี๋ยวติดเครื่องดู แอร์คันนี้ต้องไปไล่น้ำยาเอานะ แอร์ดีนะครับ แต่ต้องมาไล่น้ำยานะ มันไม่ค่อยเย็น ขายตามสภาพนะครับคันนี้ไม่ได้ตั้งแพงมาก